ประโยคประวัติศาสตร์ของวงการเทคโนโลยีเลยฮะ คอมพิวเตอร์มันไม่สามารถรับผิดชอบอะไรได้ เพราะฉะนั้นแล้วคอมพิวเตอร์จึงไม่ควรเป็นผู้ตัดสินใจในเรื่องการบริหารจัดการ ประโยคนี้มี Impact มากในยุคเริ่มต้นของการใช้คอมครับ มันเป็นปรัชญาของทาง ไอ บี เอ็ม ที่มีการตีพิมพ์ลงไปในคู่มือฝึกอบรมของเขาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า และก็ถูกนำมาพูดถึงอยู่บ่อยครั้งเลยนะฮะ ตัดภาพกลับมาที่ปี สองพันยี่สิบห้า ฮะ ปีที่ เอ ไอ เนี่ยมีบทบาทสำคัญมากในทุกวงการ แม้กระทั่งการตัดสินจะแบนใครสักคนบนเน็ต เอ ไอ ก็มีส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะฮะ และยิ่งหลังเนี่ยครับ แพลตฟอร์มต่างๆก็ใช้ เอ ไอ เนี่ยนะครับเข้ามาคัดกรองคอนเทนต์ ผมบอกเลยครับว่ามันทำให้ผมกลัวมากๆ โดยเฉพาะบน YouTube ที่ช่วงนี้มีประเด็นการแบนช่องลบคลิปแบบมั่วๆ ทำให้ครีเอเตอร์หลายคนเนี่ยเดือดร้อนกันไปผมก็เลยกลับไปนึกถึงไอ้ประโยคเรื่องคอมพิวเตอร์กับการบริหารจัดการเนี่ยนะฮะ เหมือนว่าสิ่งที่เขาพูดถึงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า เนี่ยมันกำลังพิสูจน์ตัวเองว่าเป็นจริง สวัสดีครับเพื่อนๆ ตลอดเป็น สิบ ปีที่ผ่านมาครับ เรียกได้ว่าผมทำงานบน YouTube มาตลอดเลยนะครับ ก่อนหน้านี้ผมก็ทำอยู่กับช่องสายเทคคอยรีวิวสินค้าให้เขาอยู่เป็น สิบ ปี ล่าสุดเนี้ยผมก็ออกมาทำช่องตัวเองแล้วนะครับ ซึ่งก็คือไอ้ช่องเนี่ยนะครับ และตลอดสายชีพของผมเนี่ยสิ่งที่น่ากลัวที่สุดเลยก็คือช่องโดนแบนฮะ เพราะยังไงแล้วมันเปรียบเสมือนทั้งชีวิตเราเลยก็ว่าได้เอาจริงๆไอ้เรื่องแบนเพราะทำผิดกฎเนี่ยผมไม่ได้กลัวหรอกฮะ เพราะยังไงแล้วเราก็ค่อนข้างมั่นใจครับว่าคอนเทนต์ที่เราทำออกมามันจะไม่ไปละเมิดกฎของแพลตฟอร์ม แต่ช่วงหลังนี่สิครับบอกตรงว่าผมระแวงมากฮะ เห็นมาหลายช่องแล้วนะครับ โดยเฉพาะช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยคลิปโดนลบช่องบินกันรัวๆเลยนะครับ ยิ่งถ้าเป็นช่องสาย tech ชอบพูดเรื่อง tech กับผมเนี่ยจะโดนบ่อยพิเศษเลย คือต้องพูดอย่างนี้ครับการเอา เอ ไอ หรือว่าคอมมาตรวจจับคอนเทนต์ทั้งหลายเนี่ยเขาก็ทำกันมานานมากแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มไหนก็ตาม อย่างเช่นเวลาคุณเนี่ยโพสต์อะไรไปที่มันผิดกฎรุนแรงหรือว่าอนาจารมันก็อาจจะมีระบบคอย flag รูปหรือไม่ก็คลิปเหล่านี้เสร็จแล้วก็ส่งไปให้ moderator ที่เป็นคนคอยตรวจสอบดูอีกทีพอนานไปครับ คอมพิวเตอร์มันยิ่งฉลาดขึ้น เขาก็เอา เอ ไอ มาตรวจสอบมากขึ้น อะไรที่มันดูแล้วชัดคอมมันก็อาจจะลบไปเลย แต่หลังนี่สิฮะผมว่ามันเกินไปหน่อยนะครับ หลายๆอย่างมันไม่ได้ชัดหรือว่าไม่ได้ดูน่าจะผิดกฎด้วยซ้ำอ่ะ กลับโดนลบไปเลย เสร็จแล้วฮะ พอถามหาเหตุผล ระบบมันก็ตอบไม่ได้ด้วยนะครับ บอกแต่ว่าคุณเนี่ยละเมิดกฎ ให้ไปอ่านกฎเอาเอง แล้วก็ไม่ได้บอกนะครับว่าละเมิดข้อไหน ปล่อยผู้ใช้เนี่ยนั่งกุมขมับกันไป ยกตัวอย่างคร่าวๆครับไม่นานมานี้มีช่อง YouTube สายเทคที่ผมตามอยู่ช่องหนึ่งฮะ ก็คือ Cyber ซี พี ยู Tech หรือว่าคุณ Richard White นะครับ เขาเนี่ยทำคลิปสอนลง Windows สิบเอ็ด โดยใช้ Local Account อันนี้เพื่อนๆที่ตามข่าวสารคอมก็น่าจะพอรู้กันดีนะครับ ว่า Microsoft เนี่ยให้เรามีทางเลือกใช้ Local Account หรือว่า Login โดยไม่ต้องใส่อีเมลมาได้โดยตลอดนะครับ แต่หลังเนี่ย Microsoft เขาตัดสินใจเอา ออปชันการ Login แบบ Local เนี่ยออกไปนะครับทำให้คนไม่พอใจกันเยอะมาก ก็เลยมีช่องสายเทคออกมาสอนทำวิธีหลีกเลี่ยงให้ใช้ Local Account ต่อไปได้ ฟังดูแล้วมันก็ไม่น่าจะผิดอะไรใช่ไหมครับทำไมอ่ะคอมเราเราจะทำอะไรมันก็สิทธิ์ของเราเรื่องของเราหรือเปล่าใช้ Local Account แล้วเนี่ยมันไปเดือดร้อนไปหนักหัวใครนะครับอันนี้ผมว่าทุกคนก็คงเห็นเหมือนกันนะครับแต่ YouTube เนี่ยเขาไม่ได้คิดอย่างนั้นนะสิฮะระบบมันไปลบคลิปที่ว่าเนี่ยแล้วให้เหตุผลการลบว่าผิดกฎเนื่องจากเป็นการกระทำที่อันตรายและอาจจะเป็นอันตรายต่อชีวิตเออคือการลง Windows โดยไม่ใช้ Microsoft Account แต่จะใช้ Local Account เนี่ยมันเป็นอันตรายยังไงครับ ตอนพี่แกสอนลงเนี่ยมีงูจงอางอยู่ในห้องด้วยหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่นะครับ หรือว่าทำไปแล้ว Microsoft เขาจะส่ง sniper มาเก็บคุณ อันนี้ผมว่ามันก็คงไม่ใช่เหมือนกันนะครับ จึงน่าจะชัดแล้วฮะว่าเป็นการที่ระบบเนี่ยมันตรวจจับผิดนั่นนะครับเขาก็เลยส่งเรื่องยื่นอุทธรณ์เข้าไปฮะ แล้วเป็นไงรู้ไหมครับ YouTube มันตอบกลับมาภายในไม่ถึงนาที บอกฮะว่ามันคือการตัดสินใจที่ถูกต้องแล้ว ยืนยันคำตัดสินเดิมก็คือคลิปนั้นเนี่ยมันผิดกฎจริงๆ ซึ่งตรงนี้ผมบอกกันเลยครับว่าเป็นอะไรที่คลาสสิกมากนะครับไอ้ระบบยื่นอุทธรณ์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นของแพลตฟอร์มไหน ไม่ต้องมีเลยก็ได้ครับ เพราะว่ามันแทบจะไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับ ส่งไปเห็นแทบทุกครั้งก็มีตอบกลับมาว่าระบบไม่ผิด คุณนั่นแหละที่ผิดไม่รู้ว่ามันได้ดูคลิปอีกรอบหรือเปล่า อารมณ์แบบว่าส่งจดหมายไปแล้วจดหมายเนี่ยมันลงถังขยะทันทีโดยยังไม่ได้เปิดอ่านนะครับ ที่น่าโมโหอย่างก็คือมันไม่บอกด้วยครับว่าผิดยังไงผิดตรงไหนวินาทีที่เท่าไหร่ อย่างบางแพลตฟอร์มเนี่ยหนักถึงขั้นที่ว่าแบนแล้วบอกว่าละเมิดกฎชุมชน แต่ละเมิดข้อไหนไม่บอกให้อ่านแล้วไปพิจารณาตัวเองเอานะครับ คนที่เขาลงคอนเทนต์เพราะว่ามั่นใจว่าตัวเองไม่ผิดก็งงไปสิฮะ YouTube เนี่ยยังมีพอบอกบ้างนะครับ แต่ก็ไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรอยู่ดีนะครับ ก็คือเหมือนไม่ประโยชน์นั่นแหละครับ ไม่บอกฮะว่าคอนเทนต์เนี่ยมันอันตรายยังไง แล้วคนที่กระทำผิดเนี่ยเขาจะรู้ได้ยังไงครับว่าต้องไปปรับปรุงตรงไหน โอเคครับ ด้วยความที่ริชาร์ดเขาก็เป็นคนที่อ่อนน้อมก็ถือว่ายอมๆกันไปไม่ว่าอะไรมากอ๋อต้องบอกให้ทราบนะครับว่าคอนเทนต์หลักในช่องเขาเนี่ยก็จะเป็นพวก tips and trick ในการใช้ Windows แนะนำวิธี bypass ข้อกำหนดไร้สาระของ Microsoft เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ เขาก็เลยทำคอนเทนต์ออกมาอีกหนึ่งอันฮะ ครั้งนี้เป็นการสอนลง Windows สิบเอ็ด บนคอมที่สเปคไม่รองรับ สรุปแล้วโดนแบบเดิมนะครับ เท่านั้นไม่พอครับ ทุกครั้งที่คลิปโดนลบเพราะว่าไปละเมิดกฎอะไรสักอย่างเนี่ย YouTube เขามีระบบเตือนอยู่นะครับ ประมาณว่าถ้าทำผิดกฎกี่ครั้งกี่ครั้งช่องคุณจะโดนลบ ซึ่งเขาเองก็โดนเตือนว่าจะโดนลบเหมือนกัน มันจึงเป็นอีกหนึ่งความไม่แฟร์ที่ระบบเนี่ยกดหัวผู้ใช้อยู่นะครับ บอกว่าทำผิดกฎ แต่ไม่บอกว่าผิดตรงไหน แถมยังขู่ว่าจะลบช่องเขาอีกไอ้เรื่องที่ว่านี้ก็เป็นประเด็นให้คนแชร์กันเยอะมากเลยนะครับ จริงๆมันก็เกิดขึ้นมาประมาณแบบ สอง อาทิตย์ได้แล้วละมั้งฮะ แต่ด้วยความที่โดนหลายคลิปและ YouTube เองก็ยังไม่ได้มีการชี้แจงอะไรออกมาสักที ก็เลยเป็นที่พูดถึงใน community สาย tech มากขึ้น พวกสื่อใหญ่อย่างเช่น Ars Technica พี ซี World หรือว่า Linux Media Group เนี่ยก็เอาประเด็นนี้มาพูดถึงกันด้วยนะครับ และผมเองก็มั่นใจนะฮะ การพูดถึงระดับนี้ยังไงก็ต้องมีคนที่ทำงานใน YouTube เห็นแน่นอนหลังจากคนพูดถึงกันเยอะเป็นข่าวใหญ่โต สอง วันก่อนครับ อยู่ดีๆ YouTube ก็กู้วิดีโอเขากลับมา เสร็จแล้วส่งข้อความหาเขาว่า หลังจากตรวจสอบอีกครั้ง ทีมงานของเรายืนยันได้ว่าวิดีโอคุณไม่ได้ผิดกฎ และเรายืนยันได้ว่าการลบก่อนหน้านั้นไม่ใช่การกระทำของ เอ ไอ ซึ่งเราจะใช้โอกาสนี้ในการพัฒนาต่อไปในอนาคต มันเป็นการอธิบายที่คลุมเครือมากครับ คือยังไงฮะ บอกว่าไม่ใช่ระบบ Automation ไม่ใช่ เอ ไอ มาลบ ก็แปลว่าต้องเป็นคนลบใช่ไหมครับ เสร็จแล้วคนแบบไหนล่ะฮะ ที่คิดว่าไอ้วิดีโอแบบนี้มันเป็นอันตรายต่อชีวิต ตอนยื่นอุทธรณ์ไปก็ถูกปัดตกภายในระยะเวลาไม่ถึงนาที มันเป็นไปได้ยังไงครับ คลิปเนี่ยมันยาวเป็น สิบ นาที ถ้าไม่ใช่ เอ ไอ จริงๆ ก็ต้องใช้เวลาพิจารณานานกว่านี้หรือเปล่าฮะ อ่ะ แต่ก็จบไปนะครับ เพราะยังไงแล้วสุดท้ายวิดีโอเขาก็ได้คืน ช่องก็ไม่โดนแบนละ แต่เขาก็ไม่ใช่คนเดียวนะครับ มีอีกหลายเคสเลย อีกช่องที่โดนก็คือ Brightech ศูนย์เก้า คนนี้ก็โดนในช่วงระยะเวลาเดียวกันเลย ด้วยเหตุผลเดียวกันจากคลิปสอนลง Windows สิบเอ็ด บนคอมอายุ สิบ ปี YouTube ก็บอกว่าเขาเนี่ยทำคอนเทนต์ที่เป็นอันตรายเช่นกัน ยื่นอุทธรณ์ไปก็เจอเหตุผลแบบเดิมก็คือตรวจสอบแล้วคุณผิดจริง เขาก็เลยติดต่อ support ไปบอกให้ช่วยอธิบายหน่อยนะว่าผิดตรงไหน ที่ไอคลิปของช่องใหญ่ มิสเตอร์ Beast ทำ challenge ฝังคนทั้งเป็น คลิปคนวิ่ง parkour แบบกระโดดข้ามตึก แบบนั้นเนี่ยไม่เรียกอันตรายเหรอฮะ และการลง Windows สิบเอ็ด เนี่ยมันอันตรายยังไง YouTube ตอบกลับมาพร้อมลิงก์ที่เป็นคลิปของ YouTube เกี่ยวกับกฎระเบียบการใช้งาน แล้วบอกให้ไปดูคลิปพิจารณาเอาเองแล้วกันว่าผิดข้อไหน เสร็จแล้วไปมาครับ สุดท้ายเขาก็ได้คลิปกลับคืนมาอีกเช่นเดียวกัน โอเคฮะ งั้นจบเคส Windows สิบเอ็ด ไป คือไอ้ประเด็นแบบนี้มันน่าจะมีอะไรไป trigger ระบบแหละครับ ไม่งั้นคลิปประเภทเดียวกันก็คงไม่โดนลบหลายคลิปหรอกใช่ไหมฮะ แต่เคสต่อมาอันนี้หนักเลยนะครับ โดนแบนช่องทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรผิด ไม่ได้ลงวิดีโอหรืออะไรที่ละเมิดกฎด้วยซ้ำ แต่ระบบเนี่ยมันไปแท็กผิดไปสับสนกับช่องอื่นแทน อันเนี้ยโดนพร้อมกันหลายช่องเลยนะครับ คนที่เปิดประเด็นมาจะเป็นช่อง Enderman ครับ ก็เป็นช่องสาย tech อีกเช่นเดียวกันเลยนะฮะ เนื้อหาในช่องเขาก็เหมือน สอง ช่องเมื่อกี้ครับ เป็น Tips and Tricks สาย tech อย่างที่ว่าไปครับ ช่องเขาโดนแบนไม่ใช่เพราะว่าคอนเทนต์นะฮะ อยู่ดีๆก็โดนเลย เพราะว่า YouTube เนี่ยบอกว่าช่องเขามีความเกี่ยวข้องกับช่องที่ละเมิดลิขสิทธิ์โดน Copyright Strike ไปแล้ว สาม รอบ ซึ่งในช่องที่โดนเนี่ยก็เป็นช่องภาษาญี่ปุ่นอะไรสักอย่างที่เขาไม่รู้จักด้วยซ้ำนะครับ หลังจากที่เขาโพสต์เปิดประเด็นขึ้นมาเนี่ยก็มีอีกหลายช่องบอกไปเลยนะครับว่าโดนเหมือนกันกรณีเดียวกัน เหตุผลเดียวกันก็คือมีความเกี่ยวข้องกับไอ้ช่องญี่ปุ่นที่โดน Copyright Strike อันเนี้ยคำถามคือมันเกิดขึ้นได้ยังไงครับ ทั้งที่ช่องทั้งหมดเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลย ไม่ได้รู้จักกันมาก่อน การที่ช่องหนึ่งโดน Copyright Strike เพราะว่าละเมิดลิขสิทธิ์ครบ สาม ครั้งแล้วโดนลบช่องเนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ แต่ช่องอื่นๆที่ไม่ได้เกี่ยวข้องเนี่ยทำไมโดนหางเลขไปด้วยล่ะครับ อะไรเป็นตัวไป trigger ให้ระบบมันคิดอย่างนั้น คงไม่มีใครตอบได้นะครับ นอกจากคนที่ทำงานใน YouTube เอง และจะว่าไปแล้วผมว่ายังไง YouTube ก็ไม่ออกมาชี้แจงหรือว่าขอโทษอะไรหรอกครับ ปัญหาเนี่ยมันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าโดยที่ไม่มีท่าทีแก้ไขเลย ยื่นอุทธรณ์ไปก็ไม่มีประโยชน์ครับ เขาพยายามยื่นไปแล้วก็โดนระบบเอาคำอุทธรณ์ของเขาไปทิ้งขยะเหมือนเคสอื่นๆ ก็คือบอกว่าเขาเนี่ยผิดและการตัดสินใจเนี่ยเป็น final แล้ว เขาก็เลยอัดคลิประบายความในใจออกมา ว่าเขาเนี่ยโดนระบบ เอ ไอ ของ YouTube รังแกมาแล้วหลายรอบ ที่โดนลบไปก่อนหน้าเนี่ยก็มีหลายคลิปเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณจะโดนมาแวร์ได้ขนาดไหนจากการใช้เว็บย่อลิงก์ อย่าใช้ download dot com Activate Windows ด้วย ChatGPT ซึ่งผมว่าแต่ละคลิปเนี่ยก็เนื้อหาน่าสนใจทั้งนั้นเลยนะครับ เขาบอกว่าคลิปพวกนี้โดนลบไปแล้ว เสร็จแล้วก็ได้การกู้กลับคืนมา ผ่านไปสักพักก็โดน เอ ไอ มาลบหาว่าทำผิดกฎเดิมๆไปอีก จนกระทั่งตอนนี้ช่องเขาก็มาโดนแบนเพราะเหตุผลที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลยด้วยซ้ำเขาก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อขอกระบอกเสียงจาก Tech Community ให้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้สักหน่อย ซึ่งกระแสตอบรับเนี่ยก็จัดว่าดีเลยนะครับ ช่องใหญ่ๆที่พูดเรื่อง Internet Culture ทั้งหลายอย่างเช่น Charlie Moist Critical และก็ Mutahar เนี่ยก็ออกมาพูดถึงประเด็นนี้ด้วยเช่นเดียวกัน และผมคิดครับว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสนใจก็เลยหยิบมาเล่าให้เพื่อนฝั่งไทยทราบด้วยนะครับว่าตอนนี้มันกำลังเกิดอะไรขึ้นกับวงการเทคของเราผมอยากให้ทุกคนรู้นะครับว่าตอนนี้ระบบตรวจจับคอนเทนต์ด้วย เอ ไอ มันกำลังพินาศขนาดไหน และไม่แน่ฮะสักวันใครสักคนที่ผมรู้จักหรือแม้กระทั่งตัวผมเองอาจจะโดนเหมือนกันก็เป็นไปได้ เหตุการณ์แล้วก็ปัญหาทั้งหมดเนี่ยมันทำให้เราตั้งคำถามนะครับว่าการเอา เอ ไอ มาดูแลคอนเทนต์ระดับนี้มันโอเคแล้วเหรอฮะผมเข้าใจครับว่ายังไงคนก็คัดกรองคอนเทนต์ไม่ทัน เพราะว่า YouTube บอกเองครับว่าวันๆหนึ่งเนี่ยมีคลิปอัพเข้าระบบมา ยี่สิบ ล้านคลิป มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับที่จะมนุษย์เนี่ยมาคัดกรองทั้งหมด แต่ว่า final decision หรือว่าการตัดสินใจสุดท้ายเนี่ยยังไงก็ควรจะเป็นคนฮะให้ เอ ไอ มัน flag มาก็ได้ว่าช่องไหนคลิปไหนมีแนวโน้มทำผิดกฎ เสร็จแล้วก็ให้มนุษย์มาตัดสินอีกทีว่าจะดำเนินการยังไงต่อ ไม่ใช่ให้ เอ ไอ มีอำนาจเบ็ดเสร็จจะแบนใครก็ได้ เพราะเราเนี่ยก็เห็น เอ ไอ ทำงานผิดพลาดมันนักต่อนักแล้วครับการคัดกรองหรือว่า moderation ของคอนเทนต์เนี่ยฮะมันไม่ใช่เรื่องเบสิกมันไม่ใช่งานแบบ production line ที่ทำเดิมๆ ซ้ำๆทุกวันครับคอนเทนต์มีความละเอียดอ่อน แต่ละคอนเทนต์มันก็ไม่เหมือนกัน จึงควรจะใช้มนุษย์เข้ามาตัดสินใจ ไม่ใช่เอา automation มาแบนใครก็ได้ฮะเพราะยังไงแล้วช่อง YouTube เนี่ยมันอาจจะเป็นทั้งชีวิตของใครบางคนเลยก็ได้เหมือนกันนะฮะ อ่ะต่อให้สุดท้ายจะมีการกู้คืนช่องมาได้ แต่โอกาสที่เสียไประหว่างนั้นเนี่ยมันนับเป็นมูลค่าไม่ได้นะครับ บางช่องก็บอกครับว่าช่วงที่โดน strike เตือนลบช่องเข้ามาเนี่ยเขาก็ต้องปฏิเสธสปอนเซอร์ไม่สามารถรับงานได้ เพราะไม่รู้ว่าช่องเขาเนี่ยจะอยู่ได้นานเท่าไหร่ มันทำให้เขาขาดรายได้ เสร็จแล้วพอ YouTube ยกเลิก strike ไอ้เวลาที่เสียไปเนี่ยมันก็ไม่สามารถเอากลับคืนมาได้เหมือนกันครับหรือถ้าเขาต้องการจะใช้ระบบ Automation ใช้ เอ ไอ มาคัดกรองจริงเนี่ยก็ควรจะเพิ่ม factor ให้มันละเอียดกว่านี้สักหน่อยฮะผมเชื่อว่า เอ ไอ มันทำได้อยู่แล้วนะครับแต่เราต้อง train มันให้ดี อย่างเช่นไปพิจารณาหลายปัจจัยเพิ่มเติมนะครับตรวจดูว่าช่องนี้ทำคลิปมากี่ปีแล้ว ตลอดหลายปีที่ผ่านมาไม่เคยทำอะไรผิดกฎเลย ไม่เคยละเมิดลิขสิทธิ์เลย อยู่ดีจะมาทำคลิปที่ผิดเนี่ยก็คงไม่ใช่แล้ว ถ้าระบบมัน flag มาก็เอาคนเนี่ยไปตรวจสอบช่องพวกนี้โดยละเอียดซะก่อน ส่วนในพวกช่องสแปมแบบเพิ่งสร้างมาวันสองวันลงคลิปแปะลิงก์มาแวร์อะไรพวกนี้ให้ระบบมันลบไปเลยก็ได้นะครับแต่ว่าช่องใหญ่ๆที่มันมีผู้ติดตามเยอะทำคลิปมาหลายร้อยคลิปไม่เคยผิดกฎเนี่ยพวกนี้ แยกไปอีกหมวดได้ไหมครับ แนวโน้มที่เขาจะทำผิดจริงเนี่ยมันน้อยกว่ามากฮะ อีกอันก็ไอระบบ Appeal หรือว่ายื่นอุทธรณ์ไม่ก็ระบบติดต่อเจ้าหน้าที่เนี่ยช่วยทำให้มันใช้งานได้จริงเถอะครับ ถ้าใช้ไม่ได้ก็ไม่รู้จะมีทำไมเหมือนกันนะครับ ผมเห็นเวลาคนติดต่อทีมงาน YouTube ฮะไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรนะครับ จะช่องโดนแฮ็กจะโดน เอ ไอ ลบคลิป ก็ไม่เคยติดต่อผ่าน YouTube เองได้เลยครับ ส่วนใหญ่ก็อาศัยความช่วยเหลือจาก Creator คนอื่นๆ หรือไม่ก็ไปโพสต์บน Twitter ทั้งนั้นนะครับทีมงาน YouTube ถึงจะเข้ามาช่วยเหลือ ซึ่งในเคสของคุณ Enderman เนี่ยก็เช่นเดียวกันเลยนะครับ เขาทำเรื่องบน YouTube ไม่มีใครสนใจ แต่พอไปโพสต์ใน Twitter เนี่ยทีมงาน YouTube ก็กลับมาตอบและกู้คืนช่องให้เขาซะอย่างนั้น ถ้าต้องไปหา support จากแพลตฟอร์มอื่น ทาง YouTube จะมีระบบ support ไปเพื่ออะไรครับ Creator เหล่านี้ครับ สร้างยอดวิว สร้าง engagement สร้างรายได้จากค่าโฆษณา จาก YouTube Premium ให้บริษัท YouTube ขนาดไหน บริษัทกลับมีข่าว lay off พนักงานเอา เอ ไอ เข้ามาแทนที่ และ เอ ไอ เนี่ยมันทำงานได้ดีไหมครับ อย่างที่เห็นก็ต้องตอบตรงๆนะฮะว่าไม่เลย มันพลาดจนทำคนเดือดร้อนมาหลายครั้งแล้ว และคนที่เดือดร้อนเนี่ยก็คือคนที่สร้างผลประโยชน์ให้ YouTube ทั้งนั้นฮะรายได้ของคนทำคอนเทนต์เนี่ยก็น้อยนิดฮะ ผมเองก็เช่นกันทำคลิปบน YouTube ได้รายได้จาก YouTube ทางเดียว ทุกวันนี้ไม่พอกินเลยด้วยซ้ำนะครับ ที่ผมยังอยู่ได้ก็เพราะเงินเก็บเนี่ยนะครับ นอกจาก YouTube จะให้เงินน้อยแล้ว ยังไม่ให้ความมั่นใจอีกครับว่า Content Creator อย่างเราเนี่ยจะได้รับการดูแลอย่างเหมาะสม ซึ่งผมและก็คนอื่นๆเนี่ยอาจจะไม่ได้มีทางเลือกอะไรมากนักนะครับ จะให้ไปทำคลิปลงแพลตฟอร์มไหนล่ะครับ มันไม่มีเจ้าไหนเหมือน YouTube แล้วทำลงแพลตฟอร์มอื่น คนก็ไม่ดูกันอีก ที่ทำได้เนี่ยก็คงได้แค่ออกมาบ่นแล้วก็ก้มหน้าก้มตายอมรับกันไปนะครับ ยังไงก็ขอเถอะฮะ YouTube ดูแลครีเอเตอร์ของคุณให้ดีสักหน่อยนะครับ เรื่องรายได้อันนี้ก็ส่วนหนึ่ง แต่อย่างน้อยครับ อย่าแบนเขามั่ว อย่าลบคลิปเขามั่วก็พอแล้วนะครับโดยรวมฮะผมก็คงไม่มีอะไรพูดต่อนะครับสำหรับคลิปนี้ ผมก็เป็นครีเอเตอร์ตัวเล็กๆคนหนึ่งที่เพิ่งเริ่มออกมาทำช่องตัวเองได้ไม่นาน ก็หวังครับว่าสักวันเนี่ยจะเติบโตในหน้าที่การงานตรงนี้ หวังว่าสักวันมันจะมาเป็นรายได้เลี้ยงครอบครัวผมได้ และก็หวังต่อนะครับว่าผมจะไม่ซวยเหมือนคนอื่นๆที่โดนแบนโดนลบแบบไร้สาเหตุแต่ถ้าเพื่อนๆเนี่ยชื่นชอบคอนเทนต์ที่ผมหยิบมาเล่าให้ฟัง ก็รบกวนช่วยกดไลค์กด subscribe ให้ช่องผมโตขึ้นสักหน่อยนะฮะ ยังไงวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ